ขอแนะนำเลย คือทุกบ้านควรมีแท่งแหย่ท่อระบายน้ำที่ใช้ในบ้านเพื่อแก้ไขท่อระบายน้ำอุดตัน แต่ทุกครั้งที่ท่อระบายน้ำอุดตัน มันส่งผลอย่างมากต่อชีวิตประจำวัน ดังนั้นชุดแท่งแหย่ท่อระบายน้ำตัวนี้จะสามารถลอกท่อระบายน้ำโดยใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีในการลอกท่อระบายน้ำใช้งานง่าย ไม่ต้องไปหาใครมาช่วย ไม่ต้องรอช่างมาซ่อม ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพ โดยไม่ต้องซื้อใหม่ ขยะหรือขนที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำถึงแม้จะอุดตันลึกก็สามารถเอาออกได้ง่ายๆ